สวัสดีครับมาพบกับช่องเด็กชายนรัตพล เกื้อเม่งนะครับ ผู้ชมดูอะไรเอ่ยนะครับ นี่เป็นกล่องกระดาษนะครับผู้ชมว่ากล่องกระดาษนี้ทำไมผมได้มาเยอะจัง เพราะบ้านผมก็มีร้านขายของด้วยนะครับ ก็ได้กล่องกระดาษมาด้วยนะครับ นี่กล่องกระดาษนี้เราไม่รู้จะเอาไปทำอะไรนะครับ นะกล่องกระดาษเรามีเยอะมากเลยโอเคนี่นะครับผู้ชม กล่องกระดาษเราจะเอาไปไว้ไหนไม่รู้นะครับ ผู้ชมครับไม่รู้ผมจะได้ลำโพงไหมครับนะ ลำโพงอ่ะบลูทูธใช้ได้ตั้งนานตั้ง5 ชั่วโมงแต่ราคาประมาณ400 กว่าบาทเองนะครับ ผมไม่รู้ได้ซื้อไหมนะครับช่วงนี้ก็ช่วงโควิด ผมห่วงอะไรสุดระหว่างเงินกับสินค้าหมดสินค้าหมด พอโทรถึงอะไรครับสั่งเมลำโพงไหมครับ ขอไปด้วยนะครับตอนนี้สินค้าหมดแล้วครับหมดแล้วผมก็ซวยดีครับ ผมก็อยากได้ลำโพงนะครับอันนั้นน่ะกบเกินอ่ะใช้แป๊บเดียวอ่ะไม่ทันได้เข้าอะไรเลยหมดเลย นี่นะครับผู้ชม นะ กล่องกระดาษนี้ถ้าว่าผมต้องผ่าให้มันประมาณเล็กเท่านี้นะครับแล้วก็ ผมจะ เอาไปใส่นะครับมันจะกินพื้นที่เอ๊ะมันจะไม่ มันไม่กิน นะครับมันไม่กินพื้นที่นะครับ นะ กล่องกระดาษนี้นะครับถ้าว่าจากนั้นเราก็สามารถเอาไปขายได้ด้วยแต่ผู้ชมช่วยกันคอมเมนต์หน่อยนะครับขอร้อง ไม่คอมเมนต์อะไรเลยบางคนแค่กดไลค์ก็ออกก็ผมบอกว่าช่วยกันคอมเมนต์นะ ก็คลิปนี้ก็กระต่ายก็กระดาษก็คลิปนี้เสร็จไปแล้วนะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด subscribe ติดตามใกล้มาใหม่ๆก็เจอคลิป แรกก็กดไลค์ก่อนเลยนะครับโอเคบ๊ายบายชาวเฟซชาวไลน์ชาว TikTok นะครับ ชาวอะไรผมก็เรียกเขามาหมดแล้วนะครับถ้าใครเห็นลงผมลงแค่ story นะครับมากดไลค์ใน YouTube ด้วยนะครับผมทำ YouTube อย่างเดียวไม่ทำเฟซไม่ทำไลน์นะครับลาก่อนบ๊ายบาย